ผมวันนี้อยู่ที่ อำเภอเพชรบุรีครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาชมชั่วโมงเร่งด่วนของ รถผัก รถผลไม้รถรั้ว กันยาวๆครับผมว่าจะมีรถคันไหนสวยๆหรูๆว่าจะสวยแค่ไหนว่าจะเร็วแรงแค่ไหนไปเราไปชมกันไอ้
มาแล้วครับคันแรก คันแรกจะเป็นอีซูนะครับ นี่ครับ ยังรอเลยครับ เห็นไหมครับ ยังรอเลยครับผม เป็นรถผักครับผม หล่อมากเลยครับ ครับผม นี่ครับจะเป็นรถตะกร้านะครับ หล่อๆครับผม นี่ ขออนุญาตเจ้านายทีมด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น เอ็น พี อาร์ ครับผม หล่อๆครับ นี่ครับ รถดำวันนี้พาชมรถสวยๆครับผม ครับรถรั้ว แมคโครครับผม สวยๆครับ นี่ครับจะรอชมตัวแรงมาแล้วครับ มาแล้วครับ สวยๆครับผม นี่ครับ เสียงฟีดฟีดฟีดเลยครับสิบล้อ โอเคครับผม นี่จะเป็นตะกร้านะครับตะกร้าลงใต้ครับผม ต่อท้ายยาวๆกันเลยครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับแต่จะหารถสวยๆให้ชมครับผม นี่ครับ เอาร้อยสวยๆครับผม ชมซีรีส์เจ็ดสวยๆครับผม เตอร์ครับผม หล่อๆครับผม อิสุหล่อๆครับผม ยังหล่อครับผม ขอบคุณครับ รถผัก อีซูซุหล่อๆครับ ผลไม้ นี่ครับหล่อๆครับผม ยังหล่อครับ โรบอคอป ติ๊กเกอร์ยังสวยครับผม แต่งยังหล่อครับผม นี่ครับผมหล่อๆครับผม ยังหล่อครับ ดูเทรลเลอร์คันนี้ครับผม แต่จะขอสามชาให้ รถด่วนครับผม นี่ครับดีโน่ออยสวยๆครับผม ไม่ใช่ดีโน่ออยครับหล่อๆครับผม ยังหล่อครับ ไปเอาท่อมาจากไหนเนาะหล่อๆครับ น้องกรอนครับ บี อาร์ ตังครับผม เรียบร้อยไปแล้วครับ น้องกรอน น้องกรอนจัด บี อาร์ ตังไปเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ อาจจะสั่นนิดนึงขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ชั่วโมงเร่งด่วนผมก็ยอมผมตากแดดตากลมครับวันนี้มาถ่ายคลิปสวยๆให้ดู ครับผมโอเค เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆในที่สุดสิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงครับผม ด่วนผักครับผม ด่วนผักหล่อๆครับผม นี่ครับ ด่วนผักหล่อๆครับผมโอ้ยบัง คัน โอ้ยหล่อๆครับผม เทรลเลอร์หล่อๆครับผม สิบสองล้อ นี่ครับ มาแล้วครับรถด่วนสายใต้ หล่อๆครับผม นี่ของจริงอย่างนี้ครับผมไปแล้วครับกำลังมาแล้วครับ ซีรีส์เจ็ดร้อย นี่ครับหล่อๆครับผม ไปแล้วครับตะกร้า หล่อๆครับผม คันนี้ก็เท่เหมือนกันครับ นี่ครับ ยังหล่อครับผม อ่ะเราปิดท้ายด้วยคันนี้แล้วกัน คันนี้หล่อๆครับผม ฮีโน่ วิกเตอร์สามสี่สี่ครับผม นี่ คันนี้ถ้าจะสวย สวยครับผมคันนี้ ห้องเย็นครับผม สวยๆครับผม หารถผักปิดท้ายคลิปให้ชม กันครับจากลากันไปด้วยรถผักคันนี้ครับผม สวยๆด่วนๆครับผม สวยๆด่วนๆครับผม นี่ครับน้อง สวยๆครับผม ครับโอเคด่วนๆนะผมจัดไปครับ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย